มุมนี้นั่งทานกาแฟชิลๆค่ะทุกคน โอ้ต้นมอนสเตเลล่าของเรา บานสะพรั่งจ้า เย็นดีค่ะนั่งใต้ถุนนะคะทุกคน ข้างบนก็จะเป็นเครือดอกไม้ด้วยนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ดอกไม้มันหายหมดเหลือแต่เครือ <laughs> มุมโปรดถ้าลูกค้าไม่อยู่บ้านแล้วมาดามเทิงดอยก็จะมานั่งหลั่นล้าอยู่แถวนี้แล้วค่ะทุกคน อากาศมันเย็นสบาย มันไม่ร้อนมากจ้ะ จัดสวนหย่อมไว้ที่บ้านน่ะก็ทำให้เราได้ผ่อนคลายด้วยนะคะทุกคน จัดมุมเล็กๆน้อยๆค่ะ เอาไว้ชม เอาไว้ให้ผ่อนคลายหัวจิตหัวใจค่ะทุกคน ดอกไม้ดอกไร่นี่ นู่นช่วยได้เยอะนะคะ อันนี้ขาของเราก็งามงามไม่ค่อยได้มาขุด ไปทำต้มยงต้มยำเลยจ้ะหัวเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มขากอนี้จ้ะทุกคน นี่ก็กล้วยไม้ดินของเรา ฝั่งนี้ก็จะได้ร่มเงา เอาเปมานอนจ้ะทุกคน กุหลาบนี่น่าเด็ดไปทำชาได้แล้วค่ะเนี่ยบานสะพรั่งเลย ทั้งบานทั้งตูมจ้ะทุกคนกุหลาบ วันนี้มีแดดจ้า ช่วงนี้ลีลาวดีไม่ออกดอกเนาะ ชมดอกอย่างอื่นไปจ้ะทุกคน สวนหย่อมของเรา